สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถอีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นโตโยต้าจะเป็น Mitsubishi นะครับ Pajero นะครับนี่นะครับ Pajero ตัวนี้จะเป็น 2.5 GT นะครับตัวนี้นะครับปี 2013 นะครับราคา 569,000 นะครับ 2.5 GT นะครับปี 2013 ราคา 569,000 นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันเลยนะครับ นี่นะครับ กระจังหน้า นี่นะครับใหม่ๆนะสวยนะครับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟตัดหมอกเรียบร้อย นะครับแม็กเดิมลงแม็กเดิมมากับเขาเลยนะครับตัวนี้ยางใหม่ๆนะครับยางอันคุกดอกยางแน่นๆแล้วเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะครับแค่ได้ยางสี่ล้อไปก็คุ้มแล้วนะครับลูกค้าไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับที่ครอบโครเมียม นี่สีรอบๆคันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้เป็น Pajero นะครับ MITSUBISHI PAJARO นะครับ 2.5 GT ปี 2013 นะครับ ราคา 569,000 นะครับตัวนี้ นะครับรายละเอียดรอบๆคัน ผมจะพยายามเดินรอบคันให้ลูกค้าดูสีนะครับดูสีรถดูตำหนินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าของผมมาหายห่วงได้เลยนะครับ มาดูรถชอบใจแน่นอนนะครับ ลองดูภายในรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ระบบไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะมี paddle shift ด้วยนะครับนี่ นะครับ มองเห็นไหมนะครับ paddle shift นะครับ ขับมันแน่นอนนะครับตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนัง นะครับเบาะหนังดำเกียร์ออโต้ นะครับแต่ดูเลขไมล์กัน ตัวนี้เลขไมล์ 202,000 นะครับ ไมล์แท้นะครับเราไม่มีการกอไมล์มาเยอะเราก็ขายมาเยอะนะครับแต่เราเป็นรถที่คัดสภาพเกรด A อยู่แล้วนะครับลูกค้าหายห่วงได้เลย นะครับ ครับด้านหลังก็เบาะใหม่เหมือนกันนะครับสวยๆนะครับนั่งสบายนะครับมีแอร์หลังแยกมีจอ นะครับจอกลางเรียบร้อยครับด้านหลังจะนั่งก็ได้ขนของก็ได้นะครับ สวยนะไฟท้ายเขาสวยนะปาเจโร่ พวกเนี้ย จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็น <laughs> จะเป็นเอกลักษณ์ <laughs> กว่าจะนึกออกนะไฟท้ายเขานี่เอกลักษณ์เลยนะครับสวยนะครับชอบ นะครับก็ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับปาเจโร่รถครอบครัวนะครับตัวนี้ก็มาได้เลยนะครับ ที่ร้านผมนะครับ หรือติดต่อมาเบอร์ผมก็ได้ 0895154102 หรือกดที่ลิงก์ ID Line มาก็ได้นะครับ เข้ามาทักมาคุยกันนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็น Mitsubishi นะครับ Pajero 2.5 GT นะครับตัวนี้นะจะเป็นปี 2013 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับผมทางร้านนะครับไม่ต้องห่วง นะครับโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเอารถรุ่นไหนให้ลูกค้าดูเป็นคันต่อไปนะครับนี่ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย